วันนี้ผมและเพื่อนๆ จะต้องมาแข่งกันจับโปเกมอน แต่ว่าโปเกมอนจะเกิดแบบสุ่มทั้งหมด ไม่มีใครรู้ได้เลยว่าตัวอะไรจะเกิดที่ไหน มีเวลาจับทั้งหมด 15 นาที พอครบเวลาทุกคนจะต้องมา battle กัน โดยก่อนการ battle ทุกคนจะได้รับของที่กำหนดไว้ 3 อย่าง 1. Mechanic การ battle แบบสุ่ม หรือก็คือ Mega Z-Move Dynamax และ Terastal 2. ไอเทมสวมใส่แบบสุ่มคนละ 6 ชิ้น 3. การ์ดช่วยเหลือเกี่ยวกับการ battle คนละ 2 ใบ มาดูกันว่าใครจะได้เป็นอันดับ 1 ในการแข่งขันในครั้งนี้ เอาล่ะทุกคนพร้อมยัง
พร้อม
อ่ะ
พร้อม
พร้อมพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อม
แล้ว let's go
ร่างยาก
พร้อมแล้วก็
โอ้อ้าว
ไปเลย
ไป
ฮะเลยเหรอ
เอาเลย3 2 1เฮ้ยมาอยู่ที่หิมะว่ะ
ไหนอะ
เฮ้ยใครเอากูมาทิ้งไว้หมู่บ้านอะไรเนี่ย
ปึ๊บกูอยู่เมซ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวโหดตัวโคตรโหดอ่ะ
ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย
ที่เปิดมาเจอตัวโหดเลยอ่ะมาสเตอร์บอล
ทำไมดูเจอทีเด็ดกันทางนั้นเลยวะไหนไหนไอ้ฮัทก็ไม่มางั้นวันนี้ขอจับตัวแทนมันไปแข่งหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยกูไม่เจอเลยว่ะ เจอแต่ปูอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้เอาแน่นอน ได้มา1ตัวแล้ว
เฮ้ยอะไรวะมันเจออะไรกันวะมันดีขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันดวงดีกันจังอ่าได้ได้ได้เจอตัวนี้เลย
เอ้ยโอ้โหกาบูเลียสกาเบียสไคริวมีกาเบียสกับไคริวอ่ะแค่นั้นแหละก็รู้แล้วว่าใครชนะวันเนี้ยวู้ฮู้ได้มาสี่ตัวแล้ว
ฮะ 4 ตัวแล้วเหรอ
มันก็
ได้มาสี่ตัวแล้วเออ
พี่ก็รีบเกิน หุ้ย โซโลอาร์ค ไม่เอา
แอปโซ
มันไปไหนได้บ้างเนี่ยกูอยู่บนเกาะ อยู่บนเกาะเนี่ย
ก็ตัดไม้แล้วก็คาบเรือไปซะสิไม่แต่ในน้ำมันก็มีเกิดไม่ใช่เหรอเนี่ยกูยังเจออุ้ยแต่ว่าไปโอ้โหเจอทีเด็ดประจำตัวแล้วไงถ้าได้เมกานะบอกเลยโคตรมา
เจอแต่หมาจิ้งจอกเนี่ย ได้เก่งๆมาตัวเดียวเองอะเฮ้ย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 อย่าเพิ่งตาย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอะไร
ไอ้เชี่ยกูพลาด
มาอะไร
มันจับเทพได้2ตัวนี่หว่า แล้วกูจับเทพเชี่ยนี่มา
เฮ้ย
มันจะคุ้มไหมเนี่ย
เฮ้ยนากานาเดลกูได้นากานาเดลแค่นั้นแหละตัวนี้ก็เก่งนะแต่ไม่เอาแล้วกันเฮ้ยจับมาเป็นตัวเลือกไว้แล้วกันกูมีครบหกตัวแล้วทีมกูตอนเนี้ย
ไม่เจอตัวเก่งๆเดี๋ยว มี2ตัวเองอะ
กูได้ตัวเก่งมาหกตัวแล้วแค่นั้นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอยกได้หกตัวแล้วเหรอ
ทำไมเจอแต่ของดีวะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหหุ้ย ได้อยู่ได้อยู่
คืออะไรคืออะไร
ใช้ได้เลยนี่
เอ๊ะ
กูมีซูโดโปเกมอน 2ตัว
ได้ถ้ามันจะไม่มี
เอาตัวนี้เอาด้วยก็ได้ เฮ้ย มาฟ็อกซี่ เฮ้ย หรือว่า
เฮ้ยจะแปลงร่างเมกาเหรอ
เดี๋ยวไม่ชนะ ไม่เอาดีกว่า
ไม่มันยังไงมันก็ต้องเลือกต้อง random อยู่ดีว่าเราจะได้เป็นผู้เล่น Mega หรือ Dynamax ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะจริงด้วย เออไม่เสี่ยงดีกว่าวะ อุ้ยนิโดคิงไม่เอาอะ ไทก้าไม่มีอะไรดีๆเลยวะ
โอ้ได้ทีเด็ดอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยไอ้ซูโดโปเกมอนอีกแล้ว ทีมจะ full ซูโดอยู่แล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ย เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เฮ้ยดูเจอของดีจังวะอุ้ยโอ้โห
ไม่มันก็ดีก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่เทพเลยอะ
กูมีเทพแค่ตัวเดียว
ที่ดีๆอะ เออมีตัวเดียวเหมือนกันแล้วตัวไม่เก่งกูเนี่ยเจออีกตัวละแต่ไม่ดีอะ
อ้าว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  โอ้โห ตัวโปรดมึงเลยม่อนมึงซวยทีเนี้ย อันตราบีนี่ไม่นับเป็นเทพเนาะ
ใช่ใช่
ไม่นับไม่นับ
อ้าวอย่างงี้ก็เสร็จดีโหทีมโหดเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยตัวนี้มันต้อง intimidate ว่ะ เฮ้ยแมวน้ำเกยตื้นอะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องโปรเตียนถึงจะเก่ง
เฮ้ยโซโลอัก <gasps> ลูกรักลูกรักเออ
มันเจออะไรอีกแล้ววะ
ลูกรักลูกรักของฉัน
มันเจอไก่ไฟอุ้ยมันไก่ไฟเราเอาสเก็ตไทไปสู้ดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่า ตอนนี้ทีมมี6ตัวแล้วแต่ว่าเฮ้ยซูโดโปเกมอนอีกแล้วอะไรวะไม่จับแล้วเดี๋ยวโดนแบนมังกรไอ้เหี้ยไม่ดิแบนมันสุ่มเอามาก่อนก็ได้
หูป้า หูป้าเก่งไหมวะ
เฮ้ยฮูป้าเหรอ
ไม่หูป้ามันสามารถแปลงร่างได้ไหม
แปลงได้แปลงได้
ถ้าแปลงได้กูจับ
แปลงอะไรแปลงเลย
แค่นั้นแหละ
อุ้ย ชื่ออะไรวะเนี่ยน้ำกระเพื่อมแต่บอลหมดแล้วอะจับไม่ได้แล้ว
ชิบหายละทะเลหรือเราไปดูในทะเล หุ้ยหุ้ยทำไมไก่ไฟมันลอยน้ำวะ
เล่นน้ำเปล่าร้อนไง
ร้อนเหรอ
อาจจะยัง
อุณหภูมิร้อนเหรอร่างกายเฮ้ยต้องขึ้น
เออ
ก็เหลือลูกเดียว
จากบกเดี๋ยวนี้ว่ะเหลืออีก5 นาทีชิบหายละบอลเหลืออีกตั้ง5 ลูกอ่ะ
บอลกูเหลือ3ลูก
ไม่น่าเรื่องเยอะเลยว่ะเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเฮ้ย
ยังไม่เจอตัว
ไอรอนลีฟไม่เอาดีกว่าเฮ้ยแล้วเราจะสู้ใครได้เนี่ยไม่มีเทพเจ๋งๆเลยเฮ้ยไกลๆอันนั้น
ยังไม่เจอตัว
โบตันไม่เอาจะมืดละเฮ้ยโอ้โหเทพ ไม่เอาเทพรองไอ้เหี้ยไม่เอาเลควาซ่าไปไหนหมดวะ
อุ้ยโอ้โห หูหูเทพใหญ่ของจริงหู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  คือพร้อมแข่งแล้วคือผมพร้อมแข่งแล้วนะครับเสร็จกันหรือยังเอ่ย
มาเอาตัวนี้มาด้วย เหลืออีก4 ลูกขอเทพสักตัวได้ไหมเฮ้ยมามึงเอามาด้วย
อุ๊ย
อุ้ยมันเริ่มมืดแล้ว แล้วแม่งมืดจริงด้วย เวลาอีก3 นาทีขอเทพสักตัวเทพเจ๋งๆสักตัว มึงไม่ใช่เทพแต่ก็เอามาก่อน
3 นาทีแล้ว
เฮ้ยขอเทพสักตัวได้ไหมแล้วแม่งมืดชีพหายเลยแม่ง
เออ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 เจออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เวลาเหลืออีก2 นาทีโอ้โหชิวๆเลยชิวๆเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้คือชิวๆเลยมาไม่เครียดแล้วสบายๆ
สบายละ
โอ้
ฉันขอจับนาย
เฮ้ยอันนี้โอ้โห ตีการเกิดเต็มเลย <gasps> เฮ้ยโอ้กูจับมาทำไมวะมันไม่สามารถเปลี่ยน ability ได้แล้วนี่หว่า เฮ้ยกูเหลือหนึ่งลูกงานเข้าละอีก1 นาทีไม่ถึง1 นาทีด้วย
ไม่ถึง1 นาทีอีกหนึ่งลูกเหมือนกันขอสักตัวตัวอะไรได้ไหมมาเฮ้ยเวลามันจะหมดเนี่ย เฮ้ยนั่นตัวนั้นแหละอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้นี่ไงสุดท้ายพอดีโอ้แต่แม่ง
เฮ้ยไม่ทันได้จับ
ดูไกลๆมันไม่ใช่ตัวที่คิดว่ะไม่เป็นไร
อ่ะให้ Monkung ก่อนเลยครับ
เออเราจะเลือกจากอะไรดีนะโอเค
เจ้าของช่องเปิดก่อนเลย
งั้นผมเลือกก่อนปุ๊บอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้อะไรอ่ะโอ้โหเธออะไรโอ้โหโคตรโกง
เทล่า อ่ะ
อ่ะต่อไป item ต่อไป item
อ๋อให้เลือกหมดทุกอย่างเลยเหรอโอเค เฮ้ย โหอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โห ของดีๆทั้งนั้นเลยไอ้คนสองเลือกเลย
เอ้าโอเคงั้นเอาก่อนเลยก็ได้
อ่ะกูเองเอา โอเคครับเองน้องหนึ่งสองสามไป
โอเคแกเป็นผู้ใช้เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
ผู้ใช้แหละ
แต่ลิง
ซีบูฟ
แต่
<laughs> ซี
ดี
แต่หมู
บูฟ
โอ้ของเต็มหุ่นเลยนี่หว่า
เก่งเลยนี่หว่า
เนี่ย
ซีบูฟ
ถึงมุกก็ดี
มาเริ่มจากฝั่งซ้ายนะไป
ตีแรงดีไงอุ้ยของดีอยู่
โอ้โห ดีกี่โมงวะปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยไปออฟทีสุดท้ายปั๊บ โอ้โห
อุ้ยโหของมันดีอยู่นะเนี่ย
อุ้ยผมว่าของดี
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเมกาลิง
เฮ้ย
เมกาโอ้
โอ้โห
ผมต้องเล่นไดนาแม็กเหรอ
ไอหมีได้เล่นในนั้นจริงวะ
เอาเดี๋ยวขอกดล่างก่อนแล้วกดล่าง
ไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
ทำไมมันเกินวะเอ้ยทำไมมันเกินวะ
อุ้ยอีวีโอไลท์
งั้นผมเป็นคนใส่เข้าไป
โหดเฮ้ย
เกินวะ
เองนะครับเอโอไล
ไม่เหลือแต่ของดีแล้วดิตอนนี้
เฮ้ยหูได้แต่แม็กดวงดีนี่หว่า
ไดนาแม็กแบนอุ้ย
เฮ้ยแล้ว
ขอบคุณดวงทุกคนด้วยนะครับที่สวยอุ้ยช้อยสเปคหูยหู
อะไรเนี่ย
ทำไมของมันดีจังวะ
โฟกัสเซตหูหูวิกเนตโพลิซีอุ้ย
โอ้โหมันได้ top tier ไป3อย่างโอเคต่อมาเอาล่ะตอนนี้ให้ทุกคนไปปั้นทีมกันก่อนนะครับ
เอาดิ ปั้นตัวปะ
เอามาสุ่มการ์ดกันใครจะสุ่มก่อนเอ้ยเมื่อกี้ใครสุ่มท้ายสุดสุ่มท้ายสุดไปก่อนเลย
จะไปครับ ไอหมีไป
เอาโอนาเนีย
เออ
อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย โอเค
อ๋อไป
มีใครจะใช้การ์ดอะไรไหม
มึงไม่รอดูโปเกมอนมันก่อนนะ
ผมใช้ครับผมใช้นี่ครับ
ใช้การ์ดอะไรครับ
การ์ดหมายเลขหนึ่งครับเอ้ยไม่ใช่หมายเลขหนึ่งการ์ดหมายเลขเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเนี่ยซัมมอนลีเจนดารี่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่มันได้การ์ดโหด
ใช่เหรอ
งั้นเอาเลยนะ
เอาเลย
อ่า
อันนี้ของเจลลี่แบร์ปุ๊บ
ไป
เจลลี่แบร์ได้ ไลโค
นั่นน่ะ
เฮ้ยมันได้ไลโค
เฮ้ย
ไม่
โคตรเก่งเลยนี่หว่า
ไม่
เย่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหสู้ไงอ่ะ
โอ้ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมขอสละสิทธิ์ครับไม่ต้องเสกให้ผมนะครับไม่เอาครับไม่สละสิทธิ์ครับ
สู้ไง สู้ไง
เฮ้ย
แรน
มา
เฮ้ย
ดอม
แล้ว
โอ้ย
จับดิ
ผมไม่เอาครับผมฆ่าทิ้งเลยเนี่ย ผมขอฆ่าทิ้งเลยแล้วกัน ตายซะ
เฮ้ยมันมีเลโคซ่ามันมีเลโคซ่า
ผมคุย ผมจะคุยกันครับ
เฮ้ยมันโชว์มันมีเลโคซ่า
นี่ ตัวไรประโยชน์ฉันไม่เอาแกหรอก
เนี่ย
เฮ้ยมันโชว์มันมีเลโคซ่าแล้ว
ไปซะ
เฮ้ยแลแคนดี้
มันมีเลโคซ่า
ขอใช้การ์ด
การอะไรอ่ะ
แบนธาตุโปเกมอน หนึ่งธาตุครับ
เฮ้ยสุ่มธาตุ
แรนดอม
ปึ๊บ
เอา
ได้ธาตุอย่านะ อุ้ย
อุ้ยไม่มี
ธาตุมืด
เฮ้ยเกือบละกูเกือบ
พอดี
มืดเหรอ
แตกแล้ว
ธาตุอะไรวะ
ดีเลยไม่มี
ธาตุมืด
แล้วคนที่ใช้จะโดนไหมเนี่ย
พอดี
โอ้โห
ธาตุมืดเหรอ
กบนินจากูเฮีย
ธาตุมืดเหรอ
แล้วดูท่านมืดกูหนึ่ง สอง พ่อมึงมีสองตัวเลยไอ้
โอ้ ดีจังเลยเว้ยไม่มีพูด
ธาตุมืดเป็น ธาตุมืดเป็นรูปแบบไหนอ่ะ
อุ้ยหมูป้าเท่จังวะ โอ้โหโอเคแคปโอเคแคปจะได้สู้กับ จอลลี่แบร์โอเคแคปสู้กับจอลลี่แบร์
Monkung
อ้าวไอ้แคป
ล็อกแล้วดิอันล็อกแล้วดิ
เปิด แรกเลยไงขอใช้การ์ดนี้เลย
เฮ้ย
ไหนใช้การอะไรครับ
อะไร
Fishing โปเกมอน
Freezing Random
ช่องที่3
โอ้โหไอ้เหี้ยเลคอซ่า
คำที่3ตัวนะครับ
เฮ้ยไอ้แคปเลคอซ่ากูใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย ทีมมันดูโหดมากเลยเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เลควาซ่าเจอกับลิซาดอน
อย่า กด
อุ้ยอุ้ยเกมไว
เฮ้ยเปิดเกมไว
อุ้ย อุ้ย
มาถึงจอลลี่แบร์ทำการ Dynamax และใช้
ตายเลยไหมเนี่ย
อะไรอะ
แม็กมังกรครับ
แม็กไววิน
โอ้ยโอ้โห
ลด attack เฉยเพิ่ม speed 1ระดับด้วย โอ้แต่เลควาซ่าใช้ Dragon Dance เพิ่ม
กูจะทันไหมเนี่ย
speed กับ attack กลับมา
แอทแทกมันก็เท่าเดิมแหละ
ทันไหมเนี่ย ไป
อุ้ยเร็วกว่าอยู่ดีเพราะว่าเพิ่มโอ้ยเฮ้ย
อุ้ยแรงจังวะ
เอาเล่ทีเดียวตาย
มันแรงขนาดนี้ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เอาเลย
โอ้โหใส่ไลออฟโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแต่ส่งมาเป็นซามาเซนต้าอ้าวแต่มาซามาเซนต้ามันแพ้ทางธาตุบินนี่นา คิดดีแล้วเหรอเจอรี่แบร์
ไม่มันเป็นยังเป็นเอาเลทอยู่
อ๋อมันติด Outrage แต่ว่าแรงอยู่ดี
เออ เออ
มูนบาส
ลาก่อนเออ
Moonblast เลควาซ่าหมดสภาพไป ไคริว
โอ้ย
ใครริว
ตัวพันนี้ตัวพันนี้เหรอตัวพันนี้เหรอนี่นูนมูนบาสไปอีกรอบ
อุ้ย แต่ว่า ซามาเซนต้าเร็วกว่า และไคริวใช้ท่าอะไรไคริวใช้
อ้าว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 
โอ้
Dragon Rush แต่
ท่าอะไร
โห
ซามาเซนต้าไม่ตาย
ไม่รู้ ไอรอนเฮดติดฟินไปซะ
โอ้โห
อุ้ย
ดากอนลัสติดติดสวย
โอ้โห
ไคริวใช้ Dragon Rush เก็บซามาเซนต้าไปได้อ้าวตอนนี้จอลลี่แบร์เสียเทพไปแล้ว1ตัว โอเคครับก็เช่นกันเฮ้ย
ก็มาเจอกันหน่อย
โอ้โห
Mirror Battle ใครจะเร็วกว่ากันนะแต่มันใช้
ดากอนลัส
Extreme Speed
เอ็กตีสปีด
เอ้าจอลลี่แบร์ใช้ Extreme Speed Priority +2เลยโจมตีก่อน
ไป ability +2
อ้าว
โอ้ย
แล้ว
เฮ้ย
ไพมารีน่าโอ้ยแย่แล้ว
เป็นการเลือกตัวที่ดีมาก
ไปเลย
ไปเลยโลตอม
เฮ้ย
รีมูฟอ้าว
ส่งโรตอม เฮ้ยทำไรอ่ะสีมูด
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ยิงน้ำแข็ง
โอ้โหแต่ว่าจอลลี่แบร์เปลี่ยนตัวได้
เฮ้ย
เข้าเลย
สวยมาก เปลี่ยนตัวมาอีกรอบ
อ้าวเปลี่ยนตัวนี้ก็เสร็จ Thunder Wave
โอ้ยโดน Thunder Wave
เฮ้ย
เมตากอสที่พาราไลอย่างเงี้ยตัวพันเนี้ยเอาเรควอซ่าจัดการก็ได้
อ้าวเลโกซ่าแต่เลโกซ่าติด
ติดพิษไง เนี่ย
freeze อยู่ Bullet Punch ไป
ไม่เห็นใช่ปัญหา
ไม่เข้าสักเท่าไหร่
เลยพัน เซนเฮดบัตเฮ้ย เฮ้ยหายพิษแล้ว
เฮ้ยมันหายฟรีแล้วทำไมดูมันดีจังวะ
ไอตัวพันอย่างเงี้ยไม่น่ากลัวสักนิด
แล้วมันดราก้อนแดนไปแล้ว
มัน Dragon Dance แย่แล้วโอเคครับจะทำยังไง
โอ้ โหเนี่ยแพ้แล้วเนี่ยแพ้แล้ว
เฮ้ยแต่ตีแรงอยู่
ดากอนแอสเซน
อ้าวมันพลาดนะเนี่ย Dragon Ascent
เอา
อ้าวเลโกซ่าไหวไหม
ไม่มีเพราะว่าผมไม่มีท่าที่มันตีเข้าแรง
เซน Headbutt
ตาย
ๆโอ้โห
เรียบร้อย
ซะ Monkung
เลยคอซ่า
ว้า
ยัง
งานเข้าแล้วไง
ว้า
โอเคครับยังมีโอกาสชนะได้
ได้บูสอง เหรอ
ผมว่ามีทีเด็ดเสมอแหละ
อย่าบอกนะว่าอ้าวแต่โดน Bullet Punch แต่ไม่เข้าเลยเพราะเป็นธาตุน้ำ Shell Smash เพิ่มพลัง โจมตี
เพิ่ม Attack แต่ลด Special
แต่ว่าลด defense
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้ตัวของเขาจะบางมาก
ฮอตช็อปเข้าคูณหนึ่ง
Hammer Arm
อ้าวไม่ตายอย่าบอกนะว่าคนที่ตายจะเป็น
ทำไมติด
จอลลี่แบร์
สวย
โอ้ยยุ่งแล้วไงมันโหดไว้
super effective
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกถ้าเมตากอนมันเหลืออยู่แค่นี้แล้วอะมันก็ไม่เหลืออะไรละ
ตอนนี้ไคริว ปะทะเมตากอส
เฮ้ยโอ้โหแม่งบัฟอีกแล้ว
อันดาก็แดนอีกแล้ว ทำไมมัน buff ทุกรอบเลยวะ อ้าวแต่ Iron Defense อ้าวแต่ว่าเลือดเหลือน้อยแล้วนะคิดดีแล้วเหรอ โดน Extreme Speed เข้าไป
เอาละ เออ
คือนึกว่าจะไม่ตายซะอีก ครับจะส่งตัวอะไรออกมาอ้าวยังเหลือพี่มารีน่าอยู่อ่ะ
ไหน ไป
ไม่เบาเลยนี่โอเคครับเจอนี่หน่อย Wing Attack
อุ้ย
ไป
เซริแบร์ใช้ Wing Attack แรงมาก
อุ้ยไอซิวิน
นี่แรง
อุ้ยคูณ
ยังไม่ตาย
กว่า
4แถมลด speed ไปอีก
แต่ยังไม่ตาย ไม่เป็นไร speed คูณหนึ่งมันก็น่าจะเร็วกว่าไพมารี
รอบนึง
อุ้ย
น่าอยู่แหละนี่ไง
โอ้โห
ยังตายยังรอดอยู่ อุ้ย
โอ้ย
นาการาเดล
นากานาเดล
นากาเกล ยุ่งแล้ว
นากานาเดลมี speed ที่เร็วมากเซริแบร์จะทำยังไงดี
ใช้ Extreme Speed ไปทางอย่างนั้นเลยหรือไง
อุ้ยแรงมาก
อุ้ยแรงมาก
Extreme Speed แรงแต่ก็โดน
ตู
Dragon Pulse โดนจิ้ม
โปเกมอนตัวสุดท้ายของฉัน
นากานาเดลตีแรงจะตาย โอเคใช้ Dragon Pulse
ตู
อุ้ย
ไม่ตาย
อุ้ย งานเข้าแล้ว
มัน restore อะไรวะ Hydro Pump ไม่ตายอ้าว
อ่า
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยอย่างงี้
เรียบร้อย
จีจีต
โอ้โห
ู
โอ้โห
โดนว่ะ
ผิดคาดว่ะ
พลาดว่ะพลาดตอนต้นเกมอ่ะโอ้ย
โอเคงั้นผมขอใช้การ์ด
ไปการเลย
ต่อเลย trade หนึ่งโปเกมอนผมขอเอาโปเกมอนตัวที่ 5ของผม
เชี่ยมีรีไวท์ลืมใช้ว่ะ
โปเกมอนตัวที่5แลกกับตัวที่5
เฮ้ย
เฮ้ยลูกหลักกูไปแล้ว
อ่ะส่งมาพร้อมกันนะส่งมาพร้อมกัน
เทรดไงอ่ะ
โอ้โห
ใช้เครื่องเทรดดิ
นี่ไงเจนเดียวกันปะวะ
เฮ้ย เอา
คอลลาเจน
เอาอย่างนี้ไอ้บาสก็ได้เปรียบดิ
เออเอาลีลาบูมไปแลกทำไมเนี่ยตัวโปรดเลยนะเนี่ย
เออเชี่ยไอ้มาก็ได้เปรียบดิ
อย่างนี้ไอ้บาสก็ได้เปรียบ
โอ้โหธาตุดิน
อ้าวอุ้ยเลือกตัวที่ดีมาก
ธาตุดินเหรอธาตุดินก็แพ้สายฟ้าดิรออะไรอ่ะ
ไม่มันเอาฮิปโปโปดอนมาด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs>
ฮิปโปโปดอนใช้แผ่นดินไหวอุ้ยฉลาดไม่ใช่มันเล่นเก่งว่ะ ประมาทไม่ได้เลยนะเนี่ยโปเกมอนของฉันนี่นะ
ท่าไหนเป็นท่าตีบ้างวะเนี่ย
ดัมบิซิ่งเราจะทำยังไงดี
หลอกเป้า
เอออาจจะโดนเหลี่ยมนะ
หลอกเป้าม่อนหลอกเป้า
กูมีแค่ธาตุพืชดิ
อ๋อ เออ
วูดแฮมเมอร์
เฮ้ย อุ้ยลืมคิดถึง
อุ้ย
ขอโทษทีนะคู่หู
ไอ้บ้านรีบหนีไปเดี๋ยวมันตาย ทำไมตีแค่
เออตายไป
ดูเอ
นี้เองวะ
แล้ว
วิงบีด
อ๋อดูเอาวิงบีดเหรอ
ฮ่านายจะทำยังไงล่ะ
แล้วจะเอาตัวอะไรมาเล่นดีวะ
ตัวฆ่ามังกรอ่ะมีปะ
มังกรแพ้ Fairy กับมังกรอุ้ยมาแล้วว่ะ
ตัวอะไรมาเล่นดีวะ
ซีการ์ดเชี่ย
ตัว
แอนิเมชันแม่งโคตรเท่เลยว่ะดูมันเคลื่อนไหวดิแต่ว่าซีการ์ดอะมาวัดกันเลยดีกว่าใครจะเป็นมังกรที่แท้จริงคอเอนฟอร์เซอร์
แปลงร่างไงยัง skill ชื่ออะไรแปลงร่าง
โอ้ยเรียบร้อยโดนติด
เฮีย
critical เชี่ยลักกี้จัด
ฮะ มีท่านี้ด้วยเหรอ
มีติด critical
เชี่ย
ไม่รู้อ่ะมันขึ้นมาให้เรียนก็เรียนอ่ะ
อ่ะ
งั้น
เรียบร้อยโดนติด
เรามาเจอกันหน่อย
เว้ย
โอ้โห
บาสหนีบาส
เรามาเจอกันหน่อยดีกว่า
บาสหนี ตัวนี้มันฆ่ามังกร
อ้าวแต่ถ้าตีมันตายตอนนี้คือชนะเลยนะบอกก่อน
เปลี่ยนตัวงั้นเหรอเยี่ยมเลย Geomancy
โอ้โหมันก็มาฟรีเลยดิ
เชี่ยงานงอกแล้ว
ฆ่ามันเลยบาส
เฮ้ย Geomancy อีกครั้ง
แปลงร่าง
อ้าวตัวสลักบอมแน่บอกตัว
เชี่ยไหวป่าวะเนี่ยกลัวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยไม่ค่า
เบกั
เชี่ยงานงอกแล้ว
โอ้โห
ไม่น่ารีบออกมาเลยอ่ะ พลาดว่ะ
เปลี่ยนตัวเอ้ยเปลี่ยนมุมมองไงวะอ๋อ
ใช่ใช่
พลาด
ตัวสลักบ
ใช้
Geomancy
อมแน่
ท่าแหละ
มีท่าพิษป่ะ
จะไปจะใช้ท่าอะไร
Poison Powder มันทำกูติดพิษโอ้โหมันไม่ให้กูเล่นยาว
โห
อุ้ย
เฮ้ยไม่ง่ายเลยว่ะ
แต่ผิดนี้ไม่ค่อยแรงนี่
ธาตุพิษตีธาตุพิษไปมันตายเลยเว้ย
กูไม่มีท่าผิดอะดิเฮีย
ฟุจิกิบานะ
อ้าว
ไม่ได้
เมกามันแพ้อะไรบ้างวะมันแพ้แมลงปะวะ
โดนพิษไม่เหรอ
เมกาฮอน ไม่โดนเชี่ย
พิษ เชี่ยไม่โดนไม่โดน
ไอ้เชี่ยเอ้ย เซเนอันกู
สวยสวยแล้วมันแพ้พิษเยอะโดนเลือดมันลดเยอะเห็นไหม
ไม่รอดแล้วเดนิอาร์
เมกาฮอน ไม่เข้า
ไม่แรงไม่แรงเท่าไหร่ฟาสแรง
เฮ้ย
หมดแล้ว
กว่า
โอ้ไม่น่าเสียดายเจอเมนซี่เลย
ตาย
เชี่ย
ติด critical ด้วย
เซเนอันกูไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงบอกตัวเองว่ามึงแพ้ชูจิกิวะนะ
จริง
เชี่ยเอ้ยแซบโดด
อุ้ย
เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง จิก
อุ้ย
อุ้ยมันทำไม่โดน
เอ้าไม่โดน
จิกอีกครั้งหนึ่ง ตายได้
ลาก่อน
อุ้ยไม่ตายเหรอเออ
ตายตายตายแค่ตายช้า
หายไปทั้งคู่แล้วอ่ะ
อุ้ยเอ้ามันยังอยู่เชี่ย
อย่าบอกนะไอ้พัดมันใส่ Thousand Arrow มา
เชี่ยอย่างนี้กูโดนคูณ2อะดิ
ท่าที่ฆ่าไอ้ตัวนั้นไปอ่ะ
เชี่ยเอ้ย
มันไม่ใช่มันเป็นท่าดิน
ฮิปโปโปดอนเชี่ยมันยากจังวะ คอเอ็นฟอร์เซอร์โอ้ย
นี่ไง อเอ็นโคเซอร์แรงแรงแรง
แรงจังวะ คูณ1
อ่ะลองดูแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
กัดเยือกแข็ง
เฮ้ยมีของขนาดด้วยเหรอ
ไม่แรงเท่าไหร่ ไม่แรงเท่าไหร่
เฮ้ยติดซีปะวะ
นี่แหละ
ปะโถเว้ย
ตู เท่าไหร่ พวกมึงเชียร์ผิดไงั
งั้นขอใช้ตวที่นายให้ฉันมาเลยแล้วกันพี่มารีน่า
เฮ้ย
มาเรียนหน้าอ๋อ
ฮ่า
ว้า
ท่าใช้ได้นี่หว่า
ว
เหี้ยมันเปลี่ยนตัวมันได้เก่งจังวะ
เฮ้ย
ไม่เปลี่ยน
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
หมุนบาส
ช็อตมันช็อตมันช็อตมัน
ไอ้เชี่ยแล้วฮิปโปโปเพิ่งตาย
บาสช็อตมัน
มึงบริหารเอาหมดเลยเหรอเนี่ยแล้วทำไมมูนบาสมันติด burn วะอ๋อ
ช็อต
Flame Orb
<chuckles>
สัตว์เอ้ย
แต่ตัวมึงเป็นเล่นเวทนี่โดน burn ก็ไม่เป็นไร
ช็อตฉันสิ เย้เออไม่แรงอ้าวมึงก็เล่นกายภาพนี่หว่าเลการ์ดเปลี่ยนตัว
เอา อะ
อ้าวสวยอ้าวมาเจอกันหน่อยดีกว่าเอามาเจอกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ย ทำไมแอนิเมชันมันคนละรุ่นกันเลยวะสองตัว
เทพนกเอาเทพนก
ดิชาร์จ
ฟ้าบินเลย
อ้าวปฏิภาณอะไรอุ้ย
อุ้ยแล้วทำไม
Ancient Power สัตว์
อุ้ย
ตกใจหมด
โอ้ยน่าจะแพ้ว่ะ
super offensive ต่างคนต่าง super offensive
ฮ่าตายนะบอกก่อน
เออบาสปล่อยตายไปเลยอย่าเปลี่ยนตัว
แต่มันมีท่าดินนะอุ้ยมันไม่เปลี่ยนเป็นนี่นี่วะอุ้ยมันบินขึ้นไปเชี่ย
แล้วเชสกาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เข้าแน่นอน
ทำไมวะ
ไงก็ไม่เข้าจิกเอาจิกได้เฉยเอาดิวพิกจิกคนบินได้เหรอ
มันสายฟ้ามันแพ้อะไรวะ
อ๋อ แพ้หิน
ไม่แพ้ซับดอนไม่แพ้อะไรเลย
เรา
ไม่ใช่
แพ้
แพ้น้ำแข็ง
หรอ
น้ำแข็ง
อย่างเดียว
อะไรนะ
เออแพ้แค่น้ำแข็ง
ไม่มีน้ำแข็งว่ะกูน่า
แพ้ตัวเชี่ยเนี่ยแหละ
เนี่ยถ้ามึงมี Thousand Arrow อะมันอาจจะแพ้อยู่แต่มึงไม่ได้ใส่มาธาตุเดิมของมันนะธาตุดั้งเดิม
จะแพ้
มันทำอะไรอ่ะ
อุ้ยแรงอยู่
คอนฟอร์เซอร์อุ้ย
น่าจะตายวะ
มันไม่มี Thousand Arrow เชี่ยเอ้ยตีเบาเบา
ไม่ตายเฮ้ยมันเบามันเบากว่ามึงมันเบากว่ามึงบาสมันเบากว่ามึง
เชี่ยเอ้ยเพิ่ม
แต่มันมี
เออเรา
พลัง
รูทนี่
จะชนะด้วยมันอะ
มันมีรูทนี่ตีไปเรื่อย
ไม่เป็นไรมันจะรู้ได้สักกี่น้ำเชียวเดี๋ยวติดคีมันก็ตายแล้ว
ๆเออ จริง
เป้าหมายของฉันอ่ะคือให้เลือดเต็มเฉยๆ
เต็มอยู่
จากนั้น ฝากด้วย
เปลี่ยน
พี่มารีน่า
เฮ้ย
กัดอ้าวกัดโง่ๆการกัดที่เบาหย่องอย่างนั้นนะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห
ไอ้บายมันจะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆทำไมวะหรือมันหมดวะพอไอ้ฟัก
อ้าวอย่างนี้เสร็จดิ Moonblast
แล้วติดเบิร์น
โอ้ยติด burn เยี่ยม
เออ
โอ้โหโดนเผาตาย
โดนเผาอ่ะดิ
ไม่มีตัวเล่นแล้ววะ
เฮ้ย เกาะด
เฮ้ยอันนี้ ไฟปะ
เสร็จกูดีอย่างเงี้ย
มีธาตุไฟ
เฮียตัวของมึงมันไม่เร็วเลยนี่หว่าอุ้ยอู๋โคตรเท่
โดนน้ำ
ำอุ้ย
Speaking Area
แรงกว่าที่คิดว่ะ
โอ้โห
อ้าวว่าแต่จะดีเหรอ
เหี้ยเอาตัวลูกรักมันเอาตัวลูกรักกูไปอ่ะไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากโปเกมอนของนายเนี่ยมันเจ๋งจริงๆไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ Earthquake
ก็หมดแล้ว
ฮ่าฮ่า
โอ้ยสินะ
เกือบไปดีนะพี่มารีน่ามันเก่ง งั้นผมขอใช้การ์ดก่อนเลยการ์ดทำให้หลับ
เอาใหม่พูดใหม่ดิ การอะไรพูดเลขมา
ขอใช้กับตัวที่หนึ่ง
จัดไป
ไปเลยซาลาเมน อ้าวมาดิ Intimidate คุณมาโจมตีหนึ่งระดับ
มึงรู้ป่ะเนี่ยกาเวียสมันความเร็ว101อ่ะ
นี่ไงแต่กูเร็วกว่าไอวีกูดีกว่า
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าโดนอ่าเหมือนกันว่ะกรง
ใช่
โอ้
เล็บมังกร
ลาก่อนเออปล่อยตายไปเลยกาเบียน
เฮียเสียงไปไหนวะ จะทำยังไงโอเคครับ
ไอ้แคปมีกาเวียสด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ย เชี่ย
อุ้ย
มาดิกูสู้ไม่ถอยไอ้สัตว์
อ้าวแต่มึงเร็วกว่านะเนี่ย
ดราก้อนแดน
ซาลาแมนเร็วกว่านะเนี่ย
อย่าตาย
โอ้ย
โอ้โหทำไมตายวะ
ดราก้อนแดนที่ไหนกันล่ะ ไอ้ทีมสปีด
ไอมอนนี่ไงไอมอน
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
มันมีเมตากอสนะ
จีโอแมนซี่ซัมเมอร์ไรล่ะ Moonblast
โอ้โห
เชีย
เฮ้ย เฮ้ยแรงไปเปล่า
ถ้าโดนหมัดกระสุนไปคงไม่ตลกเท่าไหร่
บูเลตพัน
ไอมอน เธอละไลแล้วก็มูนบาสสิ
ไม่ได้ Bullet Punch อันตรายเกินไป
เปลี่ยนตัวดิ
ปริยะเปลี่ยนตัวหนีไปเลยฮิปโปโปดอนอุ้ย Bullet Punch จริงฮิปโปโปดอนโจมตี
ตัวอะไรสู้ได้วะ
นายจะทำยังไงโหตัวมีปีกมันตั้งเยอะแยะไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยไม่น่าพูดเลยวะ
งั้นก็ไปเลย
เฮ้ยไม่น่าพูดเลยกู
ไม่ไหนวะ
Earthquake
โอ้โหแม่ง
ไม่โดน
เอาไอ้ตัวพันนี้ลงมาด้วยอะ โอ้โหใส่ท่าพันนี้มาด้วยเหรอ
กัดเยือกแข็ง
ทำไมตัวขา
เฮ้ย
ตัวขาประจำมึงก็ปั้นง่ายเนาะใช้กี่ทีกี่ทีแม่งก็ปั้นได้ preset เนี่ย
ดราก้อนเอเซน
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเลยเหรอ
โอ้โห
เชี่ย
แรงจัด
อะไรอ่ะนี่โดนทรายไปดิ
ดราก้อนแดนไปก่อนแล้วไง
มันไลออฟไง
โอ้โห
เออ
เฮ้ยทำไมมัน Extreme Speed วะ Iron Defense อ๋อมันโดนอ้าว Iron Defense ฟรี
ไปแล้ว
ฮ่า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 
งั้นก็ตัวนี้ไปติดหลับ
อ้าวอ้าวหลับไหลยังมึงอ่ะมันจะทำอะไรได้ Zen Headbutt
ตื่น
ปึ๊บมันตื่นอุ้ยไฟพันอ้าวอะไร Iron Defense ไปแล้วเว้ย
โอ้โห
Zen Headbutt
ตื่น
ต่อด้วยหมัดกระสุน
ปล่อยพันโอ้โหเชื่อละสู้ไงตัวเวทเท่านั้นแหละ
จอ
โอ้โหแคปคิดอะไรอยู่
มันก็ไม่เร็วเหมือนกันนะหมัดกระสุน
เออว่ะจะว่าไปมันเป็นไอ้นี่นี่หว่ามันเป็นน้ำแฟรี่ไอ้แคปแม่งเก่งว่ะ
เฮ้ย
อ้าวไม่ตาย Moonblast ไม่เข้ากูเว้ยมันต้องกดท่า
นี่ชมเลย
โอ้โหทำไมไม่กดท่าน้ำวะ
น้ำ หมัดกระสุนอีกครั้งหนึ่ง ทำได้ดีมากเมตากอส
ไม่มีทีเด็ดอย่างนี้อยู่ในทีมด้วยเหรอไดมอนด์
ใช่ไหม
เอ้ยทำไมไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้
เปล่าผมหมายถึงตะกอ
ฉันให้โอกาสนายบัฟ
บัฟพลัง ดิโอ้ยเฮ้ยทำไมกูรีบจังวะ
ฉันให้โอกาสนายบัฟ
โดนต่อยฟรีด้วยมั้งเนี่ย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
บูเลต พัน
โดนต่อโหโดนอีกหมัดหนึ่งด้วยงานงอกแล้ว
ไม่ตาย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 
ดีโอเมนซี่ กูเลยพัน
อืม
มันไม่มี priority แล้วไอ้แคปอะ
มูนบาร์
เฮ้ย
เทลาไลส์ ธาตุแฟรี่
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
และใช้มูนบาร์ตายไปซะ
เฮ้ยโอ้โห เหี้ยละ
นายจะหยุดฉันยังไงล่ะ
สู้ๆเดี๋ยวพี่จัดการให้
แล้วนายจะหยุดฉันยังไง นายจะหยุดฉันยังไง
เฮ้ยโอ้โห
เอาชนะแล้วเหรอ
หมด